คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะอาจจะใช่หรือไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้นะมาดูกัน อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณอ่า อยากได้ยินจากคุณ เขาอยากได้ยินว่า คุณยังไม่สามารถเอาเขาออกจาก ใจ ออกจากหัวออกจากความรู้สึกของคุณได้เลยนะคะคุณยังคงคิดถึงเขาอยู่ยังคงมีเขาอยู่ในหัวใจเออคุณยังติดกับเขาอยู่นะอะ อืมอย่างนี้ก็ได้เหรอ อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณอ่านแล้วเริ่มขอมองบนได้ปะ นั่นไง คือ คนเนี้ย เขาน่าจะมั่นหน้าเพราะว่าทำไมถึงพูดว่านั่นไง อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณ เขาอยากได้ยินว่า คุณน่ะ คุณน่ะ ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยเขาไปหรอกคุณปล่อยเขาไม่ได้คุณยังคงมีเขาอยู่ในหัวใจยังคงคิดถึงแต่เรื่องเขาก่อนนอนก็คิดถึงตื่นมาก็คิดถึงนะคะโอ๊ยตายตายตายฉันจะอ่านจบไหมในคลิปเนี้ย อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณ นี่ แต่นะคะเขาก็อยากจะได้ยินจากคุณว่าถึงแม้คุณยังคงคิดถึงเขาอยู่ยังคงมีเขาอยู่ในหัวในใจแต่ตอนนี้คุณก็ ดูแลตัวเองได้ดีนะคะคุณไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เศร้าไม่ได้โศกอะไรและคุณก็กลับ มาแบบดูแลตัวเองได้ดีเพราะเพื่อเขาด้วยแอบมั่นหน้านิดนึงเนาะ จะอ่านจบไหม นะ อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณเขาอยากได้ยินจากคุณว่าคุณน่ะยังคงมีเป้าหมายเดินทางไปในความสัมพันธ์กับเขานะคะยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ละวางมือแล้วก็ต่อให้เขาอ่ะอาจจะต้องเดินไปเดินทางไปทำตามเป้าหมายของเขาเองเนี่ยคุณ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 ก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างอยู่เคียงข้างกับเขาไปนะคะให้เขาถึงเป้าหมายนั้นจ้ะ อะไรที่เขาอยากได้ยิน จากคุณเขาอยากได้ยินจากคุณว่าเขายังคงเป็นบ้านที่อบอุ่น ในหัวใจคุณอยู่เสมอนะคะและคุณก็คงรอเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะหรือคุณก็เพราะยังอยากที่จะแบบว่าเป็นครอบครัวสร้างบ้านครองเรือนไปกับเขาจ้า อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณ เนี่ย สิ่งที่เขาอยากได้ยินจากคุณนั่นคือ เขาอยากได้ยินจากคุณว่าคุณไม่ไปไหนจากเขาหรอกคุณยังคงมีเขาอยู่ในหัวใจอยู่ในชีวิตของคุณนะคะทุกชั่วโมงทุกโมงยามของคุณคุณยังคงมีแต่เขาอยู่เสมอนะคะอืม อะไรอีกอะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณ นั่นไง สิ่งที่เขาอยากได้ยินจากคุณก็คือ คุณน่ะยังพร้อมที่จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านสำหรับเขา สร้างบ้านสร้างครอบครัวกับเขานะคะเอออยู่เคียงข้างกายเขา โอ้ยตายตายตาย อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณ เขาอยากได้ยินจากคุณว่า ไม่ว่าหัวใจนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณของคุณนะกับเขาอะมันยังคงเชื่อมโยงกัน ผูกพันกันอยู่เสมอ แม้กายจะไกลห่างนะคะ อาจารย์อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณ เขาอยากได้ยินคุณบอกเขาว่า คุณอยากจะกอดเขาจังเลยอ่ะ ขอกอดได้ไหมอ่ะ อยากจะกอดนานๆ มันทำให้เขารู้สึกถึงการเป็นที่รัก อะไรที่ทำให้เขาที่เขาอยากได้ยินจากคุณ เขาอยากได้ยินจากคุณว่า คุณยืนยันว่า หัวใจของคุณยังคงเป็นของเขาอยู่เสมอ ใจของฉันยังเป็นของเธอ ไม่รู้มีใครทันเพลงนี้ไหม นะคะ อะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณ เขาอยากได้ยินจากคุณก็คือ คุณบอกเขาว่ากอดฉันสิ กอดฉันสิ กอดฉันแน่นๆสิ และเขาก็อยากที่จะเข้ามากอดจ้ะ และอะไรที่เขาอยากได้ยินจากคุณ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความไม่พูดเยอะ I love you ต้องแปลไหม ฉันรักเธอ นี่คือสิ่งที่เขาอยากได้ยินจากคุณนะคะ จะบอกไม่บอกก็เรื่องของคุณนะ